แต่คนไม่เชื่อ แม้ว่าคนอื่นก็จะบอกราคาเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
คนไม่เชื่อก็มองเป็นสิ่งไร้ค่าอยู่ดี ขอให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบ
ครับ
ถ้าท่านไม่ชอบก็มองข้ามเสีย ท่านก็ไปเอาเนื้อมนต์เลย
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
น้ำมนต์เนี่ยมีคนนำมาจากวัดก็ดีหรือว่าจากที่ว่าไปแต่ไปทำบุญอะไรมาเนี่ยก็ดีเนี่ยมีคนเคยสงสัยแล้วก็ถามว่าแล้วน้ำมนต์ที่นำมาแล้วมาตั้งที่บ้านเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะแบบคลายความขลังความศักดิ์สิทธิ์พุทธมนต์จะหายไปอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่มีไม่มีระบุไว้นะ
ครับ
ไม่เหมือนสินค้าที่ก็มีวันผลิต วันหมดอายุ expire คือ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ความเชื่อ
อ่า
อยู่ที่กำลังใจ
ครับ
ถ้าเชื่อก็เหมือนพระเครื่องนั่นแหละ
ครับ
เชื่อก็มีพุทธคุณ
อืม
ใจก็มั่นคงกับพระเครื่ององค์นั้น
ครับ
แต่คนไม่เชื่อ แม้ว่าคนอื่นก็จะบอกราคาเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
คนไม่เชื่อก็มองเป็นสิ่งไร้ค่าอยู่ดี ขอให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบ
ครับอืม
ถ้าท่านไม่ชอบก็มองข้ามเสีย ท่านก็ไปเอาเนื้อมนต์เลย ปฏิบัติเนื้อมนต์เลย
เอ่อ อย่างนั้นขอถามอีกข้อหนึ่งหลวงพ่อหลายคนในที่นี้ที่ดูอยู่ผมเชื่อว่าต้องมีพระเนี่ยประดิษฐานก็คือตั้งเป็นหิ้งพระไว้แล้วทุกๆวันก็น่าจะมีการเปลี่ยนน้ำอ่าน้ำถวายพระพุทธอะไรเงี้ยนะฮะ น้ำเนี่ยเวลาตั้งถวายพระเนี่ยถือว่าเป็นน้ำมนต์ได้ไหม
คนตั้งไม่ได้ตั้งให้เป็นน้ำมนต์เนี่ย จิตดวงนั้นน่ะ
อ่า ครับ
ตั้งเป็นความเคารพอาจจะได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์พ่อแม่เพื่อนๆบอกมา
ครับ
ว่าหน้าพระควรจะมีน้ำ
อ่าใช่
บางทีน้ำชา
ใช่
บางทีผลไม้
ใช่
คือเดิมทีจิตดวงนั้นไม่ได้ตั้งไว้เป็นน้ำมนต์เนี่ย
อ๋อ
มันก็ไม่เป็นน้ำมนต์ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราเอามาดื่มจะเป็นสิริมงคลไหม
เอ่ออันดื่มนี่ต้องขอคุยสักนิดว่าไม่แน่ว่าตั้งไว้นานฝุ่นจะลงหรือเปล่า คือบางทีท้องจะเสียหรือเปล่า
อ่า
บางครั้งอาจจะตั้งข้ามวันข้ามคืน
ครับ
ฝุ่นละอองอาจจะมี
ครับ
นั่นก็ขอแนะนำว่าให้เน้นความสะอาด
อืม
คือถ้าจะดื่มก็ต้องท่านต้องตัดสินใจเองนะว่าว่าสะอาดหรือเปล่า
อ่า ครับ
เกี่ยวมีผลต่อสุขภาพไหม
หลวงพ่อแล้วบางคนคือเขาบอกเขาตั้งแก้วเนี่ยแก้วเขามีเป็นเป็นฝาปิดอย่างเงี้ยถือว่าคือก็สะดวกใจที่จะ
อ่าถ้าถ้ามีถ้ามีฝาปิดก็คือสะอาด แล้วน้ำน้ำนั่นก็เป็นน้ำที่มาจากแหล่งที่สะอาด
แต่ก็
ก็น่าจะนำมาดื่มได้
อ่า อืมก็ถือว่าเป็นมงคล
เป็นมงคลแน่นอนแต่อย่าอุปทานนะ
อ่า
อุปทานว่าดื่มแล้วจะรวย ดื่มแล้วจะถูกหวย อย่าอย่ามีอุปทานอย่างนั้น
เอาไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้ว
คือคือขอว่าดื่มว่าเออเป็นมิ่งมงคลได้บูชาพระท่านแล้ว
ครับ อ่า
ภาษาสายวัดป่าท่านเรียกว่าก้นบาท
ครับ
ดื่มน้ำที่พระท่านดื่มแล้ว
ครับ
ทานอาหารที่พระท่านตักแล้ว
ครับ
ก็จะมีภาษา ภาษาลูกศิษย์วัดเรียกว่าทานอาหารก้นบาตรอย่างนี้
ครับงั้นคำถามสุดท้ายสมมุติที่หลวงพ่อบอกบางทีไปดูแล้วคือคงดื่มไม่ได้แล้วแหละมีฝุ่นมีอะไรอาจจะมีแมลงมีอะไรมาเนี่ยน้ำพวกนี้เนี่ยคือเวลาจะเปลี่ยนวันต่อวันหรือว่าครั้งต่อครั้งเนี่ยคือน้ำเขาควรจะไปเท ทิ้งซิงหรือว่าจริงๆแล้วคือเขาควรจะทำยังไง
อย่าไปเทอย่าไปสาดทั่วๆไปควรจะเอาไปเทที่ต้นไม้นั้นๆมันจะมีประโยชน์ต่อต้นไม้อีก
ครับ อืม ครับ
คือไม่คิดอะไรเลยก็ถือว่าช่วยรักษาสภาวะโลกร้อน
ครับ
คือเอาน้ำเนี่ยเทลงในต้นไม้
อืม
ให้ต้นไม้ได้รับน้ำ
ครับ
ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่
ครับ
ดีกว่าสาดทิ้งอ่ะ
เคลียร์เลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก